สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือ Face Time นาทีเผชิญหน้า คุณผู้ชมในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ตอนต้นปี 2549 ที่มีคนบ้าคนหนึ่ง บุกเข้าไปเอาค้อนทุบองค์ท้าวมหาพรหมสี่แยกราชประสงค์จนแตกละเอียดนะครับ นับจนกระทั่งถึงขณะนี้ 2558 ดูเหมือนพื้นที่สี่แยกราชประสงค์เนี่ยมันได้กลายเป็นพื้นที่ทางการเมืองกันไปแล้วนะครับ ทุกจังหวะทุกครั้งที่บ้านเมืองเขาจะสู้รบกันทางการเมือง เขาก็มักจะเข้ามาใช้พื้นที่สี่แยกราชประสงค์เป็นพื้นที่แสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ทางการเมือง เป็นพื้นที่ที่จะแสดงพลังทางการเมืองกดดันซึ่งกันและกัน น่าตั้งข้อสังเกตนะครับ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาตั้งข้อสังเกตหรือไม่ครับ ประเทศไทยย้อนยุคมีการยึดอำนาจถึง2ครั้งด้วยกัน มีรัฐธรรมนูญไม่อยากนับนะครับ กี่ฉบับนะครับ น่าสนใจมีอะไรต่อมีอะไรเกิดขึ้นมากมาย ครั้งที่ต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ จะเรียกว่าความสูญเสียก็สูญเสีย จำได้ไหมครับม็อบเสื้อแดงและม็อบกปปส.หลายคนพยายามจะอธิบาย ความเป็นไปในพื้นที่สี่แยกราชประสงค์ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ด้วยมิติทางวิทยาศาสตร์ การต่อสู้ทางการเมืองของประเทศไทยมันยกระดับถึงขั้น ต้องทำลายล้างพื้นที่ทางเศรษฐกิจเพื่อทำให้ฝ่ายอำนาจรัฐอ่อนแอให้ได้มากที่สุดและต้องยอมจำนนกับฝ่ายตัวเองนี่ในมุมทางวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ในมุมโหราศาสตร์และไสยศาสตร์ผสมกันอะไรนำอะไรตามผมไม่แน่ใจเขาว่ากันว่าเป็นเพราะความเฮี้ยนความแรงของพื้นที่สี่แยกราชประสงค์ เป็นพื้นที่ที่ต้องคำสาป ใครไม่ขอมีอันเป็นไปแม้กระทั่งขอไม่แน่ว่าจะได้หรือไม่นะครับ บางคนก็อธิบายด้วยเรื่องของดวงดาวถึงรอบที่ดาวอะไรเคลื่อนไปสู่ ดาวอะไรไปโคจรไปทำมุมกับดาวอะไรมันจึงกำหนดให้เกิดความเป็นไปในบ้านในเมือง แต่คำถามก็คือทำไมต้องเป็นสี่แยกราชประสงค์เอาละครับ ในช่วงหน้าพบกับอาจารย์วิศิษฐ์ เตชะเกษมนะครับบอกกันสักนิดหนึ่ง อาจารย์วิศิษฐ์เรียนมาทางด้านวิทยาศาสตร์นะฮะจบสถาปัตย์จุฬานะครับเป็นสถาปนิกนะครับวันนี้ยังเป็นที่ปรึกษาในการออกแบบโครงการสำคัญอยู่ แต่ว่าภาพจำของสังคมคือสินแส คือนักฮวงจุ้ย สุดแท้แต่ ช่วงหน้าพบกับ อาจารย์วิศิษฐ์ครับ ด้วยความเคารพคุณผู้ชมอย่างที่ผมตั้งไว้เป็นประเด็นทำไมในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา พื้นที่สี่แยกราชประสงค์มันจึงดูเหมือนกลายเป็นพื้นที่ทางการเมือง จะสู้รบทางการเมืองก็เข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ จะกดดันจะแสดงพลังทางการเมืองก็ต้องเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ จะอธิบายด้วยมิติทางวิทยาศาสตร์ ไสยศาสตร์ หรือโหราศาสตร์ พบกับอาจารย์วิศิษฐ์ เตชะเกษมครับ สวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับ
อธิบายได้ด้วยศาสตร์อะไรดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในปัจจัยของโลกเราเนี่ยมันไม่มีปัจจัยอะไรที่ตอบทุกสิ่งทุกอย่างได้
ครับ
มันจะต้องเกิดจากหลายๆปัจจัยผมพูดถึงไม่มีคำตอบเดียวแน่นอนแต่แล้วก็จริงๆแล้วไม่มีข้อสรุปด้วย
ไม่มีคำตอบเดียว ไม่มีคำตอบเดียว อืม
มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้เหตุผลของอะไรในการตัดสินในเรื่องใดในภาวะไหนตอนไหนสถานที่ไหนกับใครมากกว่า
ครับ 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 อืม
นะผมพูดถึงเรื่องหนึ่งก่อนว่าในประวัติศาสตร์เดิมเนี่ยพื้นที่นั้นเดิมมันเป็นพื้นที่ของในวัง ซึ่งถนนเป็นพื้นที่วัง
เป็นพื้นที่วัง สมัยรัชกาลที่ 4 ใช่ไหมครับ
รัชกาลที่4จริงๆตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1แล้วเนี่ยนะฮะเพียงแต่ว่าที่ตรงนั้นมันเป็นที่ที่ถูกพระราชทานมา
ครับ ครับ
รัชกาลที่4เนี่ยได้พื้นที่ตรงแถวนั้นเป็นที่สนานแล้วก็สร้างที่สำหรับเพื่อเดินเรือ
ครับ
นะครับผ่านมามันเดินเรือผ่านทางคลองแสนแสบมาแล้วตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าวังปทุมวังสระปทุม
ครับ ครับ
และยังมีคลองเส้นหนึ่งคือคลองพระราม4 ซึ่งรัชกาลที่4เป็นคนถมคลองตรงนี้ให้กลายเป็นถนนพระราม4 แล้วคลองหนึ่งก็คือคลองสีลมก็ตัดมาเจอกับตรงบริเวณนั้นนะฮะ
ครับ ครับ สามคลอง
สามคลองตัดกัน
จริงๆสามคลอง
ถูกครับ
มาตัดกันตรงราชประสงค์
ใช่จริงๆยังมีคลองเรียกคลองอรชรคลองอะไรพวกนี้อีกเยอะแยะนะเมื่อก่อนเนี่ยการเดินทางมันเดินทางด้วยคลองหมด
ครับ ครับ
เส้นทางสายใหญ่ก็คือ คลองแสนแสบ
ครับ
นะครับคลองพระรามสี่ก็เป็นคลองที่จริงๆเรียกถนนพระรามสี่เมื่อก่อนมันเป็นชื่อคลองเฉยๆ
มันเป็นคลอง
นะครับเป็นคลองเฉยๆแต่พระรามสี่เนี่ยเกิดเนื่องจากว่ารัชกาลที่4 ทรงให้ถมคลองและทำถนน
ครับ ครับ
รวมทั้งคลองเส้นหนึ่งที่มาจากสีลมเมื่อก่อนสีลมก็เป็นคลอง
ครับ
ถนนสีลมเมื่อก่อนไม่ใช่ถนน
เป็นคลอง
เป็นคลองแล้วก็เป็นที่สำหรับพอสีข้าวเสร็จเขาส่งออกแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
นะก็วิ่งออกไปตัดแล้วก็ไปเจอกับตรงแถวคลองแสนแสบซึ่งก็คือถนนสายราชดำรินั่นแหละครับ
ครับ
นะฮะตรงนี้เดิมมันเป็นชุมชนเก่าซึ่งมีเขาเรียกวังเพื่อให้ข้าราชบริพารได้มาสนานกันแล้วก็เป็นที่สำหรับประพาสเสด็จประพาสเพื่อพักผ่อน
ครับ ครับ
นะครับจึงเรียกว่าวังเพชรบูรณ์ซึ่งวังเพชรบูรณ์มันมาชื่อในภายหลัง
วังเพชรบูรณ์ ครับ
เดิมตั้งแต่รัชกาลที่6เนี่ยส่งเข้ามาอยู่แล้วนะได้รับพระราชทานต่อแล้วก็พระราชวังให้กรมหลวงจุฑาทุตนะฮะกรมหลวงเพชรบูรณ์เนี่ยได้ถือครองไว้แต่มีคนพูดว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่ถูกสาปแช่ง
ครับ
ตั้งแต่สมัยตอนที่มีการสร้าง World Trade Center
ครับ
ตอนนั้นมีคนบอกว่าที่ตรงนี้อาถรรพ์นะเป็นที่ที่วังซึ่งมีการกำหนดว่าห้ามบุคคลใดซึ่งไม่ใช่ราชนิกูลเข้ามาอยู่อาศัยหรือทำการใดๆจนรัชกาลที่6เนี่ยทรงให้แก้อาถรรพ์
ครับ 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 ครับ
โดยการประกาศว่าให้ออกด้วยกฎหมายมาคุ้มครอง
ครับ
แต่ก็ยังมีการ อิงไปถึงว่าตอนนั้นเนี่ย ที่โรงแรมเอราวัณมีการสร้างโรงแรมแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
มีปัญหาวุ่นวายจนกระทั่งมีพราหมณ์กำหนดว่าควรจะตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา
ครับ
นะฮะคือถ้าคิดแบบจีนจีนก็บอกว่าตั้งฮวงจุ้ย
ครับ
แต่คิดแบบพราหมณ์พราหมณ์ว่าต้องตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นองค์พระพรหมเพราะว่าพระพรหมในทางพราหมณ์เนี่ยเราต้องพูดว่าในศาสนาฮินดูเนี่ยมันเริ่มต้นที่พราหมณ์ก่อน
ครับ ครับ
พราหมณ์นับถือพระพรหม
ครับ
แต่ฮินดูหลังเนี่ยนับถือพระวิษณุกับพระอิศวรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ
แต่นี่อย่างที่เป็นพราหมณ์เขาจึงแนะนำว่าตั้งพระพรหม
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะพอตั้งพระพรหมขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเหตุการณ์ต่างๆ ก็เป็นไปด้วยดีโรงแรมก็ขายได้ดีแต่มันก็ยังมีเหตุการณ์การปฏิวัติมีตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์จอมพลปนะคุณปรีดีนะปรีดีพนมยงค์เนี่ยก็เกิดมีเหตุการณ์ตรงนั้นอีกเหมือนกัน
คลี่คลาย ครับ ครับ ครับ
เพราะตรงนั้นเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับอะไร เปรียบเสมือนกับที่ให้แขกต่างประเทศมาพัก มันเป็นโรงแรมเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไงครับ
สมัยก่อนโรงแรมเอราวัณเขาสร้างขึ้นมาเพื่อรับแขกบ้านแขกเมือง
ใช่ ฉะนั้นเวลาเกิดเหตุอะไรคนก็จะไปแสดงกันตรงนั้นแหละ มันเป็นตั้งแต่สมัยก่อน มันไม่ใช่มาเกิดสมัยนี้
อ๋อครับ
นะเสร็จแล้วพอกรมตำรวจไปตั้งที่นั่นเนี่ยกรมตำรวจก็ทำหน้าที่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสงบสุขเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจมหาดไทย การปกครองภายใน มันก็เกี่ยวพันกับในเรื่องของการปกครองอีก นะฮะแล้วในวังตรงนั้นเนี่ยจริงๆมันก็เป็นเรื่องของราชนิกูล เราต้องยอมรับว่าในสมัยประมาณหลังจาก
ครับ
2475 ที่มีการปฏิวัติ
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย
ครับ
แนวคิดของคนรุ่นใหม่เนี่ย พยายามที่จะไม่ให้มีระบบกษัตริย์ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อืม ครับ
นะฮะมันมีประวัติศาสตร์เบื้องหลัง ซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกกล่าวถึงอยู่ในตำรา
อือฮึ
แต่มีการศึกษาโดย อาจารย์ในคณะ สังคมศาสตร์ หรือทางด้านเรื่องของการปกครองในกฎหมายพวกนี้
ครับครับ ครับ
มากมาย ซึ่งถ้าได้อ่านเนี่ยเราจะตกใจเหมือนกัน ภายในคณะราษฎรเองก็แย่งชิงกัน
ครับ
รัชกาลที่ 7 ถูกบังคับรัชกาลที่ 7 มีปัญหากับ ท่านกรมหลวงอะไรอีกมากมายในเรื่องความคิดเห็นจากนั้นมันก็เกิดขั้วของความคิดซึ่งแตกต่างกัน
ครับครับ ครับ
ในวังเพชรบูรณ์ตรงบริเวณนั้นเนี่ยไล่ออกไปปุ๊บมันก็ไปถึงวังสระปทุม
ครับ
อันนี้ก็เป็นที่ของวังอีกเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ตรงจุดนั้นเนี่ยถ้าถามว่ามันเป็นฮวงจุ้ยทำเลไง ตรงตำแหน่งนั้นทำเลที่ถือว่ามันมีพลังงานมันมีความเจริญของมันอยู่แล้ว เพราะอะไรเป็นที่ที่ราชนิกูลอยู่
ครับ
เป็นที่ที่
ครับ
ในเรื่องของแขกบ้านแขกเมืองอยู่ เป็นที่ที่เอามาสร้างกรมตำรวจกรมตำรวจตอนแรก
ครับ
ๆ สร้างก็มีปัญหา แล้วก็ตอนหลังมีการสร้างพระนารายณ์ทรงครุฑนะทรงพญานาคนะครับ
ครับ ครับ
ไปไว้อยู่ในกรมตำรวจ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ครับ
ผมจำไม่ผิดก็ท่านพลตำรวจเอกอะไรอัมพรอดวงอัมพรอะไรเนี่ยนะฮะเป็นคนคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพราะว่าเพื่อแก้ปัญหานะครับ
ครับ
หล
มันก็สงบั
งจากที่สงบแล้วนะฮะมันก็สงบนะฮะมันก็สงบไปมันก็มีอะไรอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งวังเพชรบูรณ์เนี่ยก็โดยคุณวิรุณเตชะไพบูลย์ตอนนั้นเนี่ยเกิดคิดอยากจะสร้างศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยขึ้นมา
มันก็สงบ ครับ ครับ ครับ
ก็เลยไปติดต่อทางวังเพชรบูรณ์นะฮะก็ได้ที่มาเป็นการเช่า แต่ว่าจากการสร้างไปก็มีปัญหาตลอดเวลาเลย
และในที่สุดมันทำให้ทั้งตระกูลล้มละลาย
มันเรื่องการ์ตูนล้มละลายมันก็มีสาเหตุอื่นด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะอาจจะเป็นเรื่องอื่นด้วยแต่บังเอิญว่า
ครับครับ
ถึงเวลาที่มัน
ฝีมันแตกเพราะโครงการนี้
ฮะ โครงการเดียวกันมันมีอีกเรื่องอื่น
ครับครับ
ซึ่งตรงนี้หลายคนก็บอกว่าเพราะทำตรงนี้ทีนี้บอกว่าไม่ได้สิเราอย่าไปสรุปว่าเป็นเพราะตรงนี้แต่เป็นเพราะหลายๆอย่าง
อ่ะมันล้มเหลวอ่ะ ครับ
ปัญหาหนึ่งที่ผมเป็นห่วงมาก คนไทยเนี่ยมักจะใช้แค่ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งในการที่จะตัดสินความสำเร็จหรือความล้มเหลว
ครับ ครับ
ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือการใช้ข้อมูลบางครั้งซึ่งไม่มีการไตร่ตรองไม่มีการกรองไม่มีการทำ layer ที่ซับซ้อนคือปัญหาเนี่ยบางอันเนี่ยปัญหาก้อนใหญ่อันนี้ก้อนใหญ่แต่รวมกันไอ้จุดที่มันแตกหักมันอยู่ที่ปัญหานั้นมันรวมกันตรงนี้แต่ส่วนใหญ่เราไม่ได้พูดถึง
ครับ ครับ โอเค ครับ ทีนี้ถ้าเช่นนั้นนะครับถ้าเราแยกปัญหาเป็นข้อๆเป็นส่วนๆเนี่ยนะครับโดยพื้นฐานเนี่ยสี่แยกราชประสงค์มันเป็นที่วังเก่า
ครับ อ่า
มันต้องห้ามสำหรับสามัญชนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เจ้าของที่ดินดั้งเดิมมีการสาปแช่งไว้ถ้าไม่ใช่ลูกหลานห้ามเข้ามาใช้อะไรประมาณนั้น
ครับ ใช่อันนี้ผมพูดในเชิง
นั่นเป็นพื้นฐานนั่นเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับ
มันก็มีความเชื่อตรงนั้นอยู่แล้วมันทำให้ที่มันแรง
ครับอันนี้เป็นมิติ เป็นมิติหนึ่งแต่ผมต้องพูดก่อนว่ามิตินั้นเนี่ยเราเอามาเป็นตัวตัดสินไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเป็นปัจจัยหนึ่ง
ครับ เป็นปัจจัยหนึ่ง เป็นปัจจัยหนึ่งแต่ไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมดอีกหนึ่งปัจจัยอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่าสี่แยกราชประสงค์ถ้าไล่ย้อนกลับไปในอดีตมันเป็นทางไหลแพร่ง
ไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมด ใช่ ถูกครับ
เพราะมันเป็นจุดตัดเป็นจุดตัดของคลองเพื่อการสัญจรหลายๆคลองตัดกันตรงนั้น
อันนี้เป็นชัยภูมิ ครับ ครับ
ศัพท์โบราณเรียกว่าทางไหลแพร่ง
ทางแพร่งนะครับ
ซึ่งมันแรงอยู่แล้ว
ครับ
ที่วังเจ้าของที่เขาสาปแช่งไว้ก็แรงอยู่แล้ว
ก็แรงอยู่ ครับ
มาเจอทางไหลแพร่งก็แรง
ครับทีนี้ผมต้องบอกว่ามีส่วนหนึ่งที่ผมต้องพูดสนับสนุนว่ามันอาจจะเป็นเหตุให้เกิดเหตุการณ์จนถึงทุกวันนี้ก็คือตรงบริเวณของโรงแรมเอราวัณเนี่ยมันเป็นตัวแทนหน้าตาของประเทศ
ยกกำลังสอง ครับ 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 ครับ
กรมตำรวจก็เป็นหน้าตาของประเทศในการที่ตอนสร้างไอโครงการตรงนี้ขึ้นมามันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของการพูดถึงประเทศตอนนั้นมีการร่วมทุนระหว่าง
ครับ ครับ ครับ
World Trade Center ของอเมริกา กับคนไทยนะฮะมันเป็นหน้าตามากจนกระทั่งพอสร้างมาปั๊บทางเกสรก็สร้างโครงการนี้ขึ้นมาเหมือนกันตอนเกสรสร้างโครงการมาก็มีปัญหามากจนทั้งบอกว่าไอ้ปัญหาเกิดจากอะไรเขาก็สังเกตว่าตรงข้ามเนี่ยมีองค์พระพรหมอยู่ฉะนั้นจะทำอย่างไรให้องค์พระพรหมกับที่เกสรเนี่ยเข้ากันได้ดีก็เลยอัญเชิญพระนางลักษมีซึ่งเป็นพระชายา
ครับ ครับครับ เข้าใจว่าอยู่ตรงชั้น4 ของเกสรพลาซ่า
อยู่ชั้นตรงบนดาดฟ้า
ซึ่งคนไม่ค่อยเห็นนะ
คนไม่ทราบเลยด้วยซ้ำไป
คนไม่ค่อยรู้เป็นวงเล็กๆกันนะฮะเพราะจะขึ้นเนี่ยขึ้นบันไดไม่ได้ต้องขึ้นลิฟต์
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับนะฮะ
นะฮะ สร้างพระลักษมีเพื่อมาแก้เรื่องของ
เปรียบเสมือนกับว่า
ท้าวมหาพรหม
เป็นพระชายานะฮะ
แต่หลังจากนั้นก็แปลกปัญหาของเกสรพลาซ่าก็คลายตัวลง
ครับผม มันตรงตอนที่
นะฮะ
World Trade ตอนนั้นน่ะผมข้ามไปตอนที่ World Trade มีปัญหาเนี่ยตอนนั้นคุณวิรุณเนี่ยเกิดไปเข้าฝันว่า
ครับ
เดิมมีองค์พระตรีมูรติ
อือฮึ
ซึ่งเกิดเคยประทับอยู่ข้างในวังนั้น
ครับ
แต่ถ้าองค์พระตรีมูรติได้กลับมาสถิตอยู่ที่เดิมปัญหาจะหายไป
ครับ
ก็ตามสืบจนกระทั่งรู้ว่าองค์พระตรีมูรติเนี่ยถูกใครเช่าไปแล้วก็อัญเชิญกลับมา
เอาองค์ดั้งเดิม
เอาองค์ดั้งเดิมเป็น
ของวังนะฮะ
ของวังเนี่ยฮะองค์ไม้องค์ขนาดนี้เอง
เช่ากลับมา
ครับมาประทับ
ประดิษฐานตรงนั้น
ใช่ครับแล้วเสร็จแล้วจึงสร้างองค์หนึ่งขึ้นมาเป็นตัวแทนไว้ตรงสี่แยกนั้นอีกมันเลยกลายเป็นคราวนั้นมีการพูดเลยว่าโอ้สี่แยกนี้นะเป็นที่สถิตของเทพเลย
ครับ ครับ สี่แยกเทพเจ้า
ครับทุกคนก็เลย
โอเคทีนี้ ในยุคของตระกูลเตชะไพบูลย์ทำตรงนั้นนะครับหลังจากที่สร้างองค์พระตรีมูรติเนี่ยแก้ได้ไหม
ก็สถานการณ์ก็การตอกเข็มก็ผ่านพ้นไปได้การสร้างอาคารก็ผ่านพ้นไปได้จนอาคาร
แต่ในสุดก็เอาไม่อยู่
ดำเนินการไปได้
แต่ในสุดก็เอาไม่อยู่รักษาธุรกิจไว้ไม่ได้
ผมบอกว่า คำว่าเอาธุรกิจไม่อยู่เนี่ยผมต้องพูดว่ามันมีเบื้องหลังของตระกูลซึ่งมีปัญหาภายในอยู่แล้ว
นั่นคือปัญหาของตัวเองไม่ใช่ปัญหาของเทพ
ใช่ครับ ไม่ใช่ปัญหาของเทพครับ
ไม่ใช่เป็นปัญหาของฮวงจุ้ย
ผมพูดนิดหนึ่งนะอาจจะบอกว่าเดิมตระกูลนั้นน่ะมันมีการวางฮวงจุ้ยของตนเองที่ผิดพลาดอยู่ก่อน
ฮะโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ครับ
ตั้งแต่ที่ชลบุรี มันจึงเป็นสาเหตุของตระกูลมันไม่ใช่สาเหตุของ World Trade
ฮวงจุ้ยหมายถึงฮวงซุยของตระกูล
ฮวงซุยของตระกูล
วางทำเลฮวงซุยของตระกูลเตชะไพบูลย์ที่ชลบุรีผิดพลาด
ใช่ครับ
ผลกระทบมันต่อเนื่อง
ใช่ถ้าพูดง่ายๆ
พอมาถึงโครงการที่วังเพชรบูรณ์ซึ่งเป็น World Trade Center สมัยนั้นก่อนจะเป็น Central World
ครับ
มันมีปัญหาเชิงซ้อนอยู่ก็คือภายในตระกูลก็มีปัญหากัน
ถูกอาจจะเป็นงี้ก็ได้เป็นเพราะว่าผังตระกูลเนี่ยมีปัญหาจึงทำให้ไม่สามารถบริหาร World Trade
โอเค
แต่เราอย่าบอกว่าเป็นเพราะ World Trade ไปทำให้ตรงนั้นมันเสียมันกลายเป็นการ
โอเค โอเค โอเค
เราเอาปัญหาเล็กไปโยงปัญหาใหญ่เงี้ยนะฮะอย่างที่ผมอธิบายในพื้น
ครับ ตัวเขาเองก็มีปัญหา
ถูกต้อง
ขณะเดียวกันพื้นที่ตรงนั้นก็มีปัญหา
ครับมันทำให้แบกนะฮะ
พระตรีมูรติอาจจะทำให้การตอกเสาเข็มการก่อสร้างมันผ่านไปได้
ใช่ครับ
แต่ในสุดก็ประคองธุรกิจไม่ได้ก็ต้องขายธุรกิจทิ้ง
ถูกครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
โอเคทีนี้ตรงนั้นเนี่ย ปัจจุบันจะมีพระพิฆเนศอยู่ข้างๆตรีมูรติ
ครับ อันนี้สร้างไปอีกด้านหนึ่งเลย
สร้างทีหลัง
สร้างทีหลังไปอีกด้านหนึ่งเลยไม่เข้ามาประทบสร้างหลังจากที่พอ
สร้างยุคไหนฮะ เซ็นทรัลเข้ามา
เซ็นทรัลเข้ามาแล้วก็มีการอัญเชิญพระตรีมูรติไปไว้อีกฝั่งหนึ่งและมีการสร้างพระพิฆเนศช่วงพระพิฆเนศตอนนั้นเนี่ยบังเอิญเป็นกระแสช่วงพระพิฆเนศดังขึ้นมา
เสริม โอเค
พอดีก็ไม่ใช่เพราะว่าสร้างพระพิฆเนศแล้วจะไปแก้ปัญหา
ครับ อือฮึอือฮึอือฮึ
แต่ว่ามีหลายคนก็บอกว่าอย่าไปเลยการปะทะกันระหว่างเทพเนี่ยนะย้ายไปดีกว่านะฮะนี่คือความคิดเห็นแต่พอย้ายไปปุ๊บตอนนั้นก็เกิดอะไรบอกพอไม่มีเทพมาคุ้มครองก็เกิด
โอเค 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 ครับ ครับ
การเผาไหม้อะไรตรงนั้น
โอเค
นะฮะที่ผมก็ นี่ผมพูดในเชิงเทพนะฮะ
เดี๋ยวนิดหนึ่งนิด โอเคตรงนี้คือเชิงเทพ
ครับ
ฮ่าฮ่า
ทีนี้ในเชิงอีกอันหนึ่งก็บอกว่าถ้าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ทางธุรกิจด้วยพื้นที่ในเรื่องของในมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องวังด้วยเป็นพื้นที่ของ อำนาจรัฐบางส่วนด้วย
ครับ
มันจึงเป็นที่แสดงออก คนจึงเลือกตรงตำแหน่งนั้นและสังเกตอย่างหนึ่งเกสรเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าเกสรพลาซ่าเนี่ยเป็นประชาธิปัตย์โดยตรง ถูกไหมฮะ การจะกระทบอะไรเนี่ยอันนี้เขาเป็นฐานกำลังของประชาธิปัตย์ การที่ทำไปตัดเส้นเลือดตรงไหนย่อมส่งผล
ฮะ
ถูกไหมฮะส่งผลต่อการหล่อเลี้ยงอ่ะ
ฮะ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  ครับ
นั่นมันเป็นเกมทางการเมืองบอกว่า ถ้าผมจะทำสงครามถ้าเราอ่านคัมภีร์วิชัยสงครามซุนวูเนี่ย
อือฮึ
การตัดต้นน้ำการตัดกำลังตอนต้นหรือหน่วยสนับสนุนทำให้มีความสั่นคลอนแน่นอนทุกอย่างมันก็ไปด้วยแต่ตรงตำแหน่งนั้นมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของพรรคการเมืองแต่มันเรื่องของวัง
อือฮึ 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 ครับ
เป็นเรื่องของอำนาจตำรวจฉะนั้นตรงนั้นเป็นเวทีแสดงที่ดีที่สุดเลยเพราะอะไรเพราะผู้ชมคือกลุ่มเป้าหมาย
ครับ ครับ ประทานโทษครับอาจารย์กำลังจะบอกว่าที่สี่แยกราชประสงค์กลายเป็นพื้นที่ทางการเมืองแสดงออกทางการเมืองมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในช่วง10
ครับ
ปีนี้
ใช่
แต่จริงๆมันเกิดก่อนหน้านั้นแล้วล่ะเพียงแต่ไม่เป็นข่าวไม่เด่นชัด
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ในช่วง10 ปีหลังในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการต่อสู้ มันเข้มข้นแสดงออกที่นั่นเยอะชัดเจนเป็นข่าวเยอะรับรู้กัน
ครับ เราต้องดูด้วยว่าปัจจุบันเนี่ยกระแสข่าวโซเชียลเน็ตเวิร์กมันดึงกระแสคนมาได้แต่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเอารถถังไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็ตกใจก็หนีเข้าบ้าน แล้วก็ข่าวก็ไม่ค่อยมีแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการประโคมข่าวแล้วก็ดึงมวลชนออกมาได้นี่คือเครื่องมือมากกว่าไม่ใช่ว่าเกิดเฉพาะเมืองไทยนะฮะจีนเองอะทุกวันนี้เนี่ยควบคุมยากมากเลยอย่างซินเจียงอุยเกอร์อย่างทิเบตอย่างเงี้ย
โอเค ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับแต่ตั้งข้อสังเกตนะครับมันจะแรงมันจะเฮี้ยนมันจะมีผลกระทบหรืออะไรอย่างไรก็แล้วแต่
อืม
มันก็ระดับหนึ่งสูญเสียระดับหนึ่งอาจจะสูญเสียของบางตระกูลหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ในช่วง10
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย สี่แยกราชประสงค์เมื่อถูกใช้เป็นพื้นที่ทางการเมืองเนี่ยความสูญเสียมันชักเยอะ มันชักกระจายวงมันชักกว้างอย่างเช่นครั้งหนึ่งก็เสื้อแดงก็ไปใช้ที่นั่นเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์
อืม ครับ ใช่ครับ
และในสุดก็ถูกล้อมปราบ
ครับ
ถัดมากปปสก็เคยไปใช้ที่นั่น
ครับ
ชุมนุมแสดงพลังนะครับ
ก็เหมือนกันอีก
ก็มีระเบิดลงแล้วก็มีคนตายตรงนั้นด้วยแต่ล่าสุดเนี่ยที่เขาตั้งข้อสังเกตกันนะฮะก็คือ
ครับ ครับ
เรื่องวางระเบิดเมื่อวันที่17สิงหาที่ผ่านมา
ครับผมเอางี้ก่อนว่าไอ้ความรุนแรงเนี่ยที่บอกว่ามันเกิดความรุนแรงความรุนแรงตรงนี้มันเกิดเพราะเทคโนโลยีปัจจุบันและรวมทั้งอาวุธสิ่งต่างๆมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนมันคงใช้ไม้ตีกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้นักเลงก็ใช้ปืนยิงกันพอจนกระทั่งเทคโนโลยีมันสูงขึ้นสามารถใช้ระเบิดที่สั่งทางไกลได้ไอ้คนที่จะไปวางระเบิดก็ไม่เสี่ยงแล้วไม่ต้องไปโยน
มันใช้ระเบิด ครับ ครับ
ก็ใช้สั่งรีโมทเอา
ก็สูญเสียเยอะ
ความสูญเสียมันเกิดขึ้นเพราะเทคโนโลยี
ถ้าโดยเนื้อหาสาระไม่ได้ต่างกันหรอก
ครับ
เพียงแค่ความเสียหายอันเนื่องมาจากเทคโนโลยีที่มันสูงขึ้น
ถูกครับ
มันเสียหายเยอะกว่าตายเยอะกว่าเจ็บเยอะกว่า
ถูกครับ คนก็เลยมองว่ามันรุนแรงขึ้นผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
อืม อืม ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่คือเราต้องมองแบบเป็นธรรมนะ
กำลังจะบอกว่าสี่แยกราชประสงค์เนี่ยมันก็เป็นพื้นที่
มันเป็นที่แสดงออก
ต้องคำสาปอย่างนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เฉพาะช่วง10 ปีนี้
ใช่ครับ
อืม
นะแล้วถามว่าทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของดวงดาวในเรื่องของดวงดาวเนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยอำนาจของดาวเนี่ยประเทศไทยมันเจอดาวห้าเขาเรียกว่าดาวแห่งความวุ่นวาย
ครับ
โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเป็นไอ้ดาวห้าของจีนนะเขาเรียกว่าดาวพัวคุงเนี่ย
ครับ ครับ
ดาวสับสนน่ะเป็นกระเทยไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ฉะนั้นผู้บริหารประเทศเหนื่อยที่สุดเลย
ครับ
เพราะไม่มีทางทิศทางเดิน
ครับ ครับ
แต่สำหรับพอเวลาปีหน้าปั๊บดาวมันจะเริ่มฝ่อลง ความวุ่นวายมันจะลดลง
ครับ
แล้วก็จะอยู่ในมือของคนคนหนึ่งซึ่งสามารถควบคุมได้ ผมพูดอย่างนี้โดยยังไม่พูดในลึกๆกันนะฮะเดี๋ยวไกลผมจะกลายเป็นสินแสอีกนะฮะผมไม่อยากให้เป็นตรงนั้น อันนี้คือเรื่องของในวิชาดาว ในเรื่องของชัยภูมิก็พูดละว่ามันเป็นจุดตัด
เรื่องของดวงดาวที่บอกใบ้เมื่อสักครู่กำลังจะบอกกับสังคมว่านายกลุงตู่ของกระผมเหนื่อยแค่ปีนี้
ครับ รออีกนิดหนึ่ง ครับ
ตั้งแต่ปีหน้าดาวอะไรก็ไม่ทราบมันฝ่อ
ครับ
power ในมือของนายกลุงตู่มันจะเยอะขึ้น
ก็จับขึ้นได้
จะกุมสภาพได้ดีขึ้น
ครับ
นายกลุงตู่จะเหนื่อยน้อยลง
ครับในปี 59แล้วพอในปี
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
60 ปั๊บอำนาจนั้นน่ะก็ถูกผ่องถ่ายไปให้กับนักการเมือง ซึ่งเป็นดาว 7 ปี
ปี 60
60 ปี 59 คืออำนาจอยู่ที่ทหารเขาเรียกอำนาจอยู่ที่ขุนพลเขาเรียก
โอเค
บูเข็ก
ครับ
ดาวบูเข็กที่ดาวทหารอยู่แล้ว
ครับครับ
นะฮะปี5ปีนี้มันปี 58 ปี 57 เนี่ยดาวบุงเข็ก
ครับ ครับ
คือ พวกนักวิชาการเนี่ยดึงไปในปีนี้เป็นดาวกระเทยอ่ะเป็นดาวที่ประเภทว่าตอบไม่ได้ว่าจะไปทางไหนแต่ปีหน้าเนี่ยทหารดูแลอยู่
ครับ ครับ ครับ
ปีถัดไปมันเป็นดาวโจร <laughs> ขอโทษดาวโจรหรือความหมายก็เรียกนักการเมือง
ดาวหมายเลข7ใช่ไหมฮะ
ครับของจีน
ดาวหมายเลข7ของจีน
ครับ
แบบจิ๊กโก๋เขาเรียกว่าดาวโจร
ดาวโจร
พูดกันให้ถึงเกินก็คือดาวนักการเมือง
ดาวการเมืองฮะ
มันเวียนมาถึงประเทศไทย
ถูกครับ
ปี 60 เลือกตั้งแน่ๆส่งไม้ต่อแน่ๆ
ใช่ครับมีแน่ ครับแล้วพอปี 61ปั๊บมันจะเป็นปีที่เศรษฐกิจเนี่ยมันจะเริ่มฟื้นตัวซึ่งมันเหนื่อยมากตอนนี้จริงๆถ้ามันไม่ฟื้นนะเราก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วลองปี
ฟื้นตัว
60 61 เราก็จะแย่ตายแล้ว
แต่ว่าตามดวงดาวปี 61 จะดีขึ้น
ดีขึ้นแน่นอน
สุดท้ายย้อนกลับมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับผม
มันไม่ได้มากไปกว่าในอดีต เพียงแค่โดยเทคโนโลยี
แน่นอนนะฮะ ใช่ครับ
มันสูงขึ้นการทำลายล้างมันเยอะขึ้นจึงเป็นข่าวมากกว่าเก่า
ถูกครับ ถูกครับ
สังคมการสื่อสารมันถึงกันหมด
ความเสียหายมันรุนแรงขึ้น
โอเคเท่านั้นเอง
นะฮะแล้วคนพยายาม ไปอ้างอิงถึงว่าองค์พระพรหมเนี่ยตั้งแต่ถูกทำลายมาแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์นั้นบอกว่าไม่ใช่ถ้าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับพระพรหมถูกคนบ้าทุบ
ครับใช่ครับ
แต่แปลกนะมีคนแซวอาจารย์
ครับ
ต้นปี 49 ถูกคนบ้าทุบแหลกไปทั้งองค์เลย
ครับ ครับ
ปลายปี 2558 เจอระเบิด
ครับ
กับทนได้
ครับ
มีคนแซว
เพราะตำแหน่งระเบิดมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนี่ครับ
กับทนได้
แล้ว คือผมแปลกใจนะคนไทยพยายามจะโยงเอาผลไปหาเหตุให้ได้ นี่มันคือจุดอ่อนมันไม่รู้มันเป็นระดับสติปัญญาหรือไงไม่ทราบ
ครับ
<laughs> ขอโทษนะถ้าคนไทยจะว่าผมแต่ผมอยากให้คนไทยคิดใหม่อะนะฮะเราอย่าโยงเอาผลไปหาเหตุเช่นอย่างว่าพอเวลาเกิดเหตุปุ๊บโอ้ยในเน็ตเป็นคนนั้นบ้างคนนี้บ้างบอกว่าคุณกำลังสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว
โอเค ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมฮะถ้าคุณบอกว่าเป็นเพราะคนนั้นไอ้คนที่ไม่ทำมันถูกยัดเยียดความผิดอ๋อว่าข้าใช่ไหมข้าจะทำให้ดูเลยฉะนั้นคนไทยตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคือนิ่ง
ครับ ครับ ครับ
อย่างเวลาญี่ปุ่นเกิดเหตุอะไรสังเกตไหมญี่ปุ่นไม่โวยวายนิ่งมีสติแล้วก็หาทางออกหาปัญหาที่แท้จริงแล้วแก้ไขปัญหานั้น
ครับ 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 ครับ
ประชาชนอยู่ในวินัยไม่ใช่พอมีเหตุปุ๊บทุกคนต่างแย่งเอาของตัวเอง
ครับ โอเค
อย่างนี้คือเรื่องนี่คือปัญญาระดับปัญญาที่คนไทยต้องปรับปรุง
ครับ
เมื่อปรับปรุงตรงนี้ได้เราถึงจะได้พัฒนาวิธีการคิดการเรียนรู้การไต่ตองการวิเคราะห์ว่าเหตุนั้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ผมพูดถึงเรื่องหนึ่งนะคนชอบถามผมว่าเอ๊ะองค์พระพรหมไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเหรอบอกไม่ใช่ องค์พระพรหมเนี่ยถ้าพูดโดยความศักดิ์สิทธิ์ท่านศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวท่านเองอยู่แล้ว
ครับ
คำว่าศักดิ์สิทธิ์ท่านคืออะไร ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระพรหมคือพระพรหมวิหารสี่
อาจารย์เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์แต่ว่าต่อยอดภูมิปัญญาด้วยโหราศาสตร์ด้วยอะไรมากมายนะฮะ
ครับ
ไอ้ระเบิดเที่ยวเนี้ยฝีมืออุยกูร์หรือคนไทยด้วยกันเองเนี่ย
ผมเองผมก็ไม่อยากตอบนะฮะเพราะตอบไปเนี่ยแสดงว่าผมเองเมื่อกี้เพิ่งว่าไปนะฮะ <laughs> แล้วผมก็เป็นคนทำเองผมบอกว่ามันเป็นไปได้ทั้งนั้นแต่ผมเชื่อว่าอุยเกอร์ไม่น่าจะมีส่วนในการที่จะทำตรงนี้ถึงแม้ว่าหลายคนจะวิเคราะห์ว่าคนคนนั้นเนี่ยมีผิวพรรณคล้ายอุยเกอร์นะฮะ
ครับ
แต่คนไทยด้วยกันจะฆ่ากันด้วยวิธีนี้เนี่ยผมก็ยังไม่คิดว่าจะทำได้ถึงแม้จะมีคนบอกว่ามีคนคนหนึ่งที่เคยพูดว่าถ้าเองไม่มีความสุขข้าต้อง ข้าไม่มีความสุขต้องไม่มีความสุขเนี่ย
อืมอืมอืม
ประโยคนี้เราก็ไม่สามารถมาอ้างอิงได้ว่าเขาจะคิดอย่างนั้นนะครับทั้งหมดแล้วผมอยากจะบอกว่าขอให้คนไทยสงบนิ่งแล้วรอจนกระทั่งไอ้ตัวคนคิดจะทำเนี่ยมันโผล่มาเองดีกว่า
ครับ โอเค ครับ ครับครับ โอเคครับ
นะครับ
อาจารย์ฮะสรุปอย่างนี้ได้ไหมครับจะตรงกับประเด็นที่อาจารย์ อธิบายมาทั้งหมดนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่17 สิงหาคมนะครับและถ้ามองย้อนกลับไปในช่วง10ปีที่ผ่านมานะครับดูคล้ายกับว่ากลายเป็นพื้นที่สู้รบทางการเมือง
ครับ ครับ
ทุกครั้งที่มีปัญหาทางการเมืองตรงนั้นจะยุ่งไปด้วยนะ ว่ากันที่จริงแล้วมันไม่ใช่เพิ่งเกิดอย่างนี้ในช่วง10ปีนี้มันเกิดมาโดยตลอด
ครับ
หนึ่งพื้นที่มันแรงนั่นก็ใช่พื้นที่มันแรงก่อให้เกิดปัญหา
พื้นที่แรงนะเราพักเอาไว้ก่อนฮะ
มันก็ใช่มันก็ใช่ อย่างที่สอง มันมีที่ตั้ง ของอะไรที่มีนัยยะทางการเมืองอยู่เช่นที่ตั้งตำรวจโรงแรมเอราวัณในอดีตเป็นที่รับแขกบ้านแขกเมืองท่อน้ำเลี้ยงประชาธิปัตย์
ครับ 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 ครับ
ใครจะเล่นใครใครจะตัดท่อใครมักจะไปแสดงแถวนั้นถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
นะฮะเป็นปัจจัยเสริมเข้าไปทำให้ตรงนั้นมันจึงยุ่งทุกครั้งที่มีปัญหาทางการเมือง
ครับทีนี้ปัจจัยทางผังเมืองต้องคิดตรงนี้
ครับ
เส้นนั้นมันเป็นเส้นหลักของการติดต่อระหว่างถนนสีลมสีลมนี่คือเส้นหลักเลยนะแล้วออกไปสู่พหลโยธินออกรัชดานะ
โอเคโอเค ถ้าจะ ครับครับครับ
ฉะนั้นเวลาตัดหลอดเลือดตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเฉือนเส้นเลือดใหญ่
ถ้าจะทำม็อบและเอาองค์อำนาจรัฐให้อยู่ เอารัฐบาลให้อยู่มันต้องตัดเส้นเลือด
สำคัญ
เศรษฐกิจของประเทศตรงนั้น
ตรงนี้ไม่ใช่จุดแรกนะจำได้ไหมฮะตรงไอ้อะไร
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
ตรงโรงแรมอะไรนะดุสิตธานีนั่นก็คือรอยต่อนั่นคือเส้นเลือดเดียวกันแต่บอกคุณลองไปทำถนนตกดูสิ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีความหมายถูก
ไม่มีความหมาย รัฐบาลไม่สะเทือน โอเคเข้าใจละตรงนี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์นี่เป็นวิทยาศาสตร์เลย
ฮะ ครับ
ถ้าจะนวดรัฐบาลให้น่วมเอาให้อยู่ มันต้องปิดถนนตรงนั้น
วิธีที่จะทำให้รัฐบาลล้มคือทำลายหลักเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจให้มันไม่มั่นคง
โอเค นี่คืออธิบายได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ละแต่ว่าประเด็นทางไสยศาสตร์โหราศาสตร์มันมีเป็นพื้นอยู่แล้วล่ะที่มันแรงอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับประมาณนั้น
เราจะไม่ไปทำลายความศรัทธาแต่เราต้องบอกว่าในความศรัทธานั้นต้องมีส่วนหนึ่งที่เป็นเหตุเป็นผลด้วย
โอเค ครับ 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 อืม โอเค
พระเจ้าสอนเรื่องหลักธรรมไว้อยู่5ข้อ
ครับ
คุณมีศรัทธาได้แต่คุณต้องมีอะไร
ครับ
คุณต้องมีปัญญามา
ครับ
ทวงกับศรัทธาด้วย
อืมอืม
คุณมีวิริยะได้แต่คุณก็ต้องมีสมาธิด้วย
ครับ ครับ
ทั้งหมดที่สำคัญที่สุดแกนพระเจ้าบอกไว้สติครับ
ครับ ครับ
สัมปชัญญะ
จบด้วยคำว่าสติและสัมปชัญญะ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณ
ครับผม
อาจารย์ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับแล้วครับคุณผู้ชม
ครับยินดีครับ
ครั้งแรกตั้งใจจะถามอาจารย์วิศิษฐ์ เตชะเกษมเรื่องความแรงของพื้นที่ตรงสี่แยกราชประสงค์มันดลบันดาลให้เกิดปัญหาต่างๆนานาทั้งเฉพาะส่วนบุคคลส่วนธุรกิจและล่าสุดนั้นมันกระจายวงกว้างทั้งสังคมนะครับเช่นระเบิดที่ผ่านมาแต่ไปไปมาๆ อาจารย์วิศิษฐ์พยายามจะชี้ชวนคนไทยให้พยายามบรรลุธรรมให้ได้จากซากปรักหักพังตรงสี่แยกราชประสงค์ หาประโยชน์อีกด้านหนึ่งมองอีกด้านหนึ่งจากซากปรักหักพังที่เกิดขึ้นจากระเบิดเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็เป็นมุมคิดที่น่าสนใจ และว่ากันที่จริงอาจารย์วิศิษฐ์ยืนยันเลยนะครับ พื้นที่สี่แยกราชประสงค์ไม่ใช่พื้นที่สู้รบทางการเมืองเฉพาะแค่ 10 ปีที่ผ่านมา มันตั้งแต่ในอดีตแล้วล่ะย้อนกลับไปตั้งแต่สมัย อธิบดีเผ่าศรียานนท์สั่งให้สร้างเอราวัณขึ้นมาเพื่อรับแขกบ้านแขกเมืองและต่อมามีการสร้างกรมตำรวจในบริเวณที่ต่อเนื่องกัน เอาละครับบรรลุธรรมหรือไม่ครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีฮะ